Lekki Art and Craft Market.
Great.
Lekki Art and Craft Market. โอ้ beautiful. ตลาดศิลปะนะครับ นี่แบบบ้านๆเลยอ่ะ นะทำแบบดี มีติดแอร์ก็มี นี่ครับดูสิครับ สวยงามมาก ผมว่าอะไรผมคงไม่กล้าซื้อหรอกครับ ไม่รู้จะถือกลับไปยังไง ของดีทั้งนั้นครับ โอ้โห นี่น่าซื้อมาก น่าเดินมาก หายากจริงๆ แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร ดูสิครับ โอ้โห สวยมากไหม อย่างดี นี่ ส่วนนี้เป็นตลาดสดแล้วครับ แต่ตอนนี้บ่าย 3แล้ว ตลาดปิด ตลาดวายครับ เลยไม่มีอะไร นี่ครับ เดินชมตลาด แต่ไม่ได้ซื้อเลยครับ นี่เขาจะว่าเราไหมเนี่ย ดูสิครับของ อ้าว นี่ไม่ใช่แล้วครับ นี่ของสวยงามทั้งนั้น เสียดายครับ ผมเองก็ไม่เคยได้ซื้อซะด้วย นี่เป็นงานศิลปะแบบบ้านๆครับ นี่ครับเขาทำให้ดูต่อหน้าเลยครับ นี่ครับเขาทำมาให้ดูเลยครับ นี่ ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะครับ
I take the picture.
No, video, this video. Thank you. Thank you very much. Bye bye. <laughs> นี่ครับ ตลาดงานศิลปะ โอ้ ดูภายนอกไม่รู้เลยนะครับ เนี่ย นี่คือตลาดงานศิลปะ ไปกลับแล้วนะครับ โชคดีครับ นี่ครับ ตลาดงานศิลปะ เท่ดีไหมครับ ดูข้างนอกนึกว่าเป็นบ้านนะครับ แต่จริงๆเป็นงานศิลปะ